สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยวเอ้อ Official วันนี้เราอยู่กับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน ซึ่งเนื้อหาเหตุการณ์ที่เสี่ยวเอ้อจะนำมาเล่าต่อไปนี้ จะอยู่ช่วงท้ายๆของนิยายนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังในคลิปนี้เสี่ยวเอ้อมีสินค้าที่อยากจะนำมาแนะนำนะครับ เสี่ยวเอ้อขอแนะนำกาแฟสุขภาพ ซึ่งหอมอร่อยและดีต่อสุขภาพมากๆ กาแฟพระจันทร์ยิ้ม ยี่สิบเก้า in วัน เป็นกาแฟสมุนไพร มีส่วนผสมของตังถังเช่า เห็ดหลินจือ โสม องุ่น งาดำ เมล็ดเจีย โกจิเบอร์รี่ เชอร์รี่ แครอท และชาเขียว กาแฟพระจันทร์ยิ้มปราศจากน้ำตาล คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สนับสนุนช่องเสี่ยวเอ้อดื่มกาแฟพระจันทร์ยิ้มนะครับสำหรับแฟนๆช่องเสี่ยวเอ้อจะมีของแถมให้เป็นกรณีพิเศษ สนใจศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ต่อไปก็เข้าสู่เนื้อเรื่องกันได้เลยนะครับ คำเตือนเนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอย ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังได้เลยครับ เอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงต่างอดทนอย่างหนัก พวกเขาเผาผลาญพลังทั้งหมดที่มี เพื่อสนับสนุนพลังของพระเจ้าทั้งสององค์ อย่างไรก็ตามมนุษย์ย่อมมีขีดจำกัด แม้ว่าพวกเขาจะมีความมุ่งมั่นมากแค่ไหนก็ตาม แต่พลังของพวกเขาก็ย่อมมีวันหมดลง พวกเขามองเห็นโอกาสในการฟื้นคืนชีพของถังซานอยู่ตรงหน้า แต่กลับมีพลังวิญญาณไม่เพียงพอที่จะดำเนินต่อไป นั่นย่อมทำให้พระเจ้าทั้งสององค์ ที่พวกเขาอัญเชิญมาจะจากไปเวลาใดก็ได้ จะทำอย่างไรดี ควรจะทำอย่างไร ทั้งเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลง ต่างหันมาสบตากันอย่างเป็นกังวล จากนั้นแต่ละคนต่างกัดลิ้นของตัวเอง โดยจะใช้ความเจ็บปวดที่สร้างขึ้น เพื่อรวบรวมพลังวิญญาณสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่นำออกมาใช้งาน อย่างน้อยก็ช่วยยืดเวลาให้พระเจ้าทั้งสององค์ อยู่กับพวกเขาให้ได้นานที่สุด ไม่ใช่ว่าเอ่าซื่อข่าไม่ต้องการใช้ไส้กรอกของเขาเพื่อเพิ่มพลังให้กับตัวเอง แต่มันก็เหมือนกับในกรณีของหนิงหลงหลง ที่หอแก้วเก้าสมบัติของนางไม่สามารถใช้กับถังซานได้ ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของพวกเขาในปัจจุบันได้มาถึงระดับพระเจ้าแล้ว แต่พลังที่อยู่ระดับพระเจ้าไม่สามารถเพิ่มพลังให้กับมนุษย์ได้ เนื่องจากทั้งเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงต่างยังเป็นมนุษย์ไม่ใช่พระเจ้า ในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ ทันใดนั้นเองทุกซอกทุกมุมของห้องโถง มีจุดแสงสีขาวนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ แล้วเคลื่อนที่เข้าหาร่างของถังซานที่นอนอยู่บนพื้น ที่ด้านนอกของห้องโถง เหล่าทหารสามารถมองเห็นแสงสีแดงที่ปกคลุมห้องโถงกำลังสั่นสะเทือน และจุดแสงสีขาวเหล่านี้ก็เกิดจากการสั่นสะเทือนของแสงสีแดง จุดแสงสีขาวที่เคลื่อนที่มายังร่างของถังซาน ค่อยๆรวมตัวเข้าด้วยกัน กลายเป็นเส้นใยที่มีขนาดเล็กและบางมาก แต่เมื่อรวมเข้าด้วยกันจำนวนนับไม่ถ้วน ก็กลายเป็นพลังที่น่าอัศจรรย์ ทันใดนั้นมีเสียงระเบิดดังตูม หลังสิ้นเสียงระเบิดก็พบว่าร่างของพระเจ้าที่อยู่ด้านหลังของเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงหายไป แล้วกลายเป็นจุดแสงสีขาวนับไม่ถ้วนกระจัดกระจายออกไป ร่างกายของเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงสั่นสะท้านอย่างแรง พวกเขาทุ่มสุดกำลังทั้งหมดที่มีออกไปจนหมด เหมือนกับตะเกียงที่น้ำมันหยดสุดท้ายถูกใช้ไปแล้ว จากนั้นทั้งคู่ก็หมดสติล้มลงกับพื้น เสี่ยวอู่ที่เห็นภาพนี้ก็ถึงกับตะโกนออกมา และต้องการจะเข้าใกล้ร่างของถังซาน ซึ่งในตอนนี้บาดแผลบนหน้าอกของเขายังไม่หายดี อีกทั้งเส้นเลือดที่เชื่อมต่อเข้ากับหัวใจสีทองก็ยังไม่สมบูรณ์ อย่าขยับอาจารย์ใหญ่รีบพูดขึ้นมาทันที เพื่อหยุดการกระทำของเสี่ยวอู่ ความเจ็บปวดและความทรมานทางจิตใจ ที่นางเก็บไว้มานานก็ปะทุขึ้นมาอย่างรุนแรง เสี่ยวอู่ไม่อาจทนไหว แล้วล้มลงกับพื้น นางพยายามตั้งสติขณะมองไปยังร่างของถังซาน นางจะไม่ยอมแพ้แม้ในตอนสุดท้ายก็ตาม ในขณะที่อาจารย์ใหญ่ตะโกนขึ้นมา เขาก็ใช้มือสองข้างจับไหล่ถังเฮ่า เพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของเขาเหมือนกัน พร้อมกล่าวขึ้นว่า ทุกคนห้ามขยับเคลื่อนไหวเด็ดขาด รวมทั้งอย่าเข้าใกล้ร่างของเสี่ยวซาน สีหน้าของแต่ละคนดูไม่ค่อยเข้าใจในคำพูดของอาจารย์ใหญ่ แต่ก็ทำตาม ตอนนี้ทุกคนต่างให้ความสนใจกับการรวมตัวของจุดแสงสีขาวที่ล้อมรอบร่างของถังซาน ซึ่งจุดแสงสีขาวมีขนาดเล็กมาก จนยากจะมองเห็นได้หากไม่สังเกตให้ดีๆ แน่นอนว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญในโลกของวิญญาจารย์ ย่อมมองเห็นจุดแสงสีขาว อย่างไรก็ตามพวกเขาต่างคิดว่าจุดแสงสีขาวเหล่านี้เกิดจากทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลง แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะไม่ใช่เช่นนั้น เนื่องจากแม้ว่าเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงจะหมดสติไปในตอนนี้ แต่จุดแสงสีขาวเหล่านี้ก็ยังคงหลั่งไหลเข้าสู่ร่างของถังซานอย่างต่อเนื่อง แล้วประสานเข้ากับบาดแผลที่บริเวณหน้าอกอย่างช้าๆ เส้นเลือดเล็กๆที่อยู่รอบๆหัวใจสีทองยังคงถูกสร้างขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา แม้ว่ามันจะทำได้ช้ากว่าตอนที่พวกมันอยู่ภายใต้การควบคุมของเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงที่ยังไม่หมดสติ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถังซานยังมีโอกาสจะฟื้นกลับมา ถังเฮ่าที่เห็นภาพนี้ ดวงตาของเขาก็หดตัวลง มีบางอย่างอยู่ภายในใจก่อนจะเอ่ยขึ้นมาว่า นั่นคือ จากนั้นหันไปมองอาจารย์ใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างๆ ในขณะเดียวกันอาจารย์ใหญ่ก็หันมามองถังเฮ่า ทั้งคู่ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันขึ้นมาว่า พลังแห่งศรัทธา มันคือเรื่องจริง จุดแสงสีขาวที่ปรากฏขึ้นอยู่ภายในห้องโถง ล้วนมาจากพลังศรัทธาของเหล่าทหารนับล้านคนของจักรวรรดิเทียนโต แน่นอนว่าหากเป็นศรัทธาของคนเพียงคนเดียว ย่อมไม่สามารถสร้างพลังที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ แต่นี่มาจากพลังศรัทธาของคนนับล้าน ดังนั้นมันย่อมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ศรัทธาเหล่านี้มาจากความตั้งใจจริง แม้ว่าอาจมีสิ่งสกปรกผสมอยู่บ้าง แต่แสงสีแดงที่ล้อมรอบห้องโถง ก็เป็นเหมือนชั้นกรอง คอยชำระให้สะอาด ดังนั้นพลังที่ไหลเข้าสู่ร่างของถังซาน จึงเป็นพลังที่สะอาดและบริสุทธิ์อย่างแท้จริง ในตอนนี้พลังแห่งศรัทธา หลอมรวมเข้ากับทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธของเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลง เพื่อให้ขั้นตอนทั้งหมดของการชุบชีวิตถังซานดำเนินต่อไปได้ เร็วเข้ามาสวดอธิษฐานให้เสี่ยวซานของพวกเราต่อไป อาจารย์ใหญ่เอ่ยบอกทุกคน อารมณ์บนใบหน้าเต็มไปด้วยความหวัง ทุกคนต่างทำเหมือนกัน นี่คือโอกาสสุดท้ายที่ถังซานจะฟื้นกลับมา ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มสวดอธิษฐานอีกครั้งด้วยความจริงใจ เวลาผ่านไปเรื่อยๆก็พบว่าความเร็วในการรักษาบาดแผลที่หน้าอกของถังซานนั้นทำได้ช้ากว่าตอนที่อยู่ภายใต้พลังของแสงพระเจ้าฟื้นคืนชีพที่มาจากพระเจ้าทั้งสององค์ก่อนหน้านี้ แต่มันก็ไม่สำคัญตราบใดที่ขั้นตอนทุกอย่างยังคงดำเนินต่อไป พวกเขาย่อมมีโอกาส เมื่อเห็นเส้นเลือดค่อยๆเชื่อมต่อเข้ากับหัวใจสีทอง ก็ดูเหมือนว่าทุกคนที่อยู่ในห้องโถงจะลืมเวลาว่าผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันมีเพียงเสี่ยเปิงที่ก้าวออกไปด้านนอกของห้องโถง จากนั้นออกคำสั่งที่เข้มงวดที่สุดไปยังกองทัพของจักรวรรดิเทียนโต โดยมีเนื้อหาใจความว่าตราบใดที่การฟื้นคืนชีพของถังซานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ทหารทุกคนก็ไม่สามารถหยุดการสวดอธิษฐานได้ อีกทั้งยังกำชับทหารทุกคนเป็นพิเศษว่า นี่คือความหวังสุดท้ายของจักรวรรดิเทียนโต มีเพียงให้เทพสมุทรฟื้นกลับมา พวกเราจึงจะสามารถเอาชนะศัตรู และรักษาดินแดนของจักรวรรดิเทียนโตได้ ต่อมาปรากฏแสงจางๆกระพริบไปทั่วห้องโถง และทุกครั้งที่แสงเกิดการเคลื่อนไหว การแสดงออกบนใบหน้าของถังซานก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยทุกครั้ง บางครั้งร่างกายของเขาสั่นสะเทือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่บริเวณหัวใจ และการสั่นสะเทือนทุกครั้งก็ทำให้หัวใจของทุกคนที่มองเห็นสั่นตามไปด้วย ขั้นตอนการฟื้นคืนชีพของถังซานดำเนินมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงรุ่งสาง และจากตอนเช้าจนไปถึงตอนค่ำของอีกวัน แต่ก็ไม่มีใครสนใจเรื่องเวลา ทุกคนต่างตั้งใจสวดอธิษฐานให้กับถังซานต่อไป แม้ว่าร่างกายของพวกเขาจะอ่อนแอลง แต่ก็ไม่เคยหยุดสวดอธิษฐาน เพื่อให้การฟื้นคืนชีพของถังซานดำเนินต่อไป และในที่สุดหัวใจสีทองก็เริ่มสั่นอย่างต่อเนื่อง ตอนแรกมันสั่นเพียงเล็กน้อย แต่เมื่อพลังแห่งศรัทธาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ การสั่นสะเทือนก็เริ่มแรงขึ้น ในที่สุดบาดแผลที่หน้าอกของถังซานก็เริ่มปิดลง กระดูกเส้นลมปราณกล้ามเนื้อและส่วนที่สำคัญที่สุดคือ หัวใจต่างได้รับการฟื้นฟูภายใต้พลังจากคำอธิษฐานของทุกคน ทางด้านเอ่าซื่อข่ากับหนิงหลงหลงในที่สุดก็ตื่นขึ้นมา แล้วเฝ้ามองจากทางด้านหนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอ่อนแอมาก ไม่ต่างอะไรกับคนธรรมดาทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็รู้สึกพอใจเป็นอย่างมาก ในฐานะผู้ริเริ่มใช้แสงพระเจ้าฟื้นคืนชีพ พวกเขาย่อมสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่า พลังของถังซานค่อยๆฟื้นกลับมาอย่างช้าๆ ตราบใดที่พลังศักดิ์สิทธิ์ของถังซานกลับคืนมา ไม่ว่าบาดแผลของเขาจะรุนแรงแค่ไหน ก็สามารถรักษามันได้ด้วยตัวเอง ในตอนนี้สายตาของทุกคนต่างจ้องมองไปที่บริเวณหน้าอกของถังซาน เมื่อเห็นหน้าอกของเขาเริ่มขยับขึ้นลงเป็นจังหวะ พร้อมกับมีเสียงลมหายใจ ทุกคนต่างหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจ มันได้ผล พวกเขาประสบความสำเร็จ ถังซานมีชีพจรและมีลมหายใจ อาจารย์ใหญ่กับถังเฮ่าต่างมีสีหน้าดีใจอย่างสุดขีด ทางด้านเสี่ยวอู่ก็เกือบจะหมดสติ แต่มีหลิวเอ้อหลงมาช่วยประคับประคองนางไว้ จากนั้นทุกคนก็เดินเข้ามาใกล้ถังซานมากขึ้น ถังเฮ่ายื่นมือไปจับชีพจรของถังซานอย่างระมัดระวัง และตรวจสอบอาการอย่างละเอียด เป็นไงบ้าง อาจารย์ใหญ่เอ่ยถามขึ้นมาด้วยความเป็นห่วง ถังเฮ่าพยักหน้าพร้อมตอบว่า ร่างกายของเสี่ยวซานฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพียงแค่พลังแห่งศรัทธา แต่พลังของเขาเองก็เกือบจะคืนกลับมาทั้งหมด ข้าสัมผัสได้ถึงพลังมหาศาลในตัวของเสี่ยวซาน แม้แต่พลังวิญญาณของข้าก็ไม่สามารถเข้าไปในร่างกายของเขาได้ ตราบใดที่เขาฟื้นขึ้นมา นั่นก็แสดงว่าพวกเราทำสำเร็จ ทุกคนที่ได้ยินเช่นนี้ต่างพากันดีใจ ภายในใจเต็มไปด้วยความหวัง จู่ๆเสี่ยวอู่กำลังจะพูดขึ้นมา และสิ่งที่นางจะพูดต่อไปนี้ เหมือนเป็นการทำลายความหวังของทุกคนที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ไปจนหมด นางพูดขึ้นอย่างสั่นเครือว่า ขั้นตอนยังไม่สมบูรณ์ ถังเฮ่าเมื่อได้ยินเช่นนี้ ก็รีบหันไปมองเสี่ยวอู่ทันที พร้อมเอ่ยถามด้วยความไม่เข้าใจว่า เสี่ยวอู่เจ้าหมายความว่าอย่างไร ดวงตาของเสี่ยวอู่เต็มไปด้วยความโศกเศร้า แล้วพูดขึ้นว่า พี่กลายเป็นพระเจ้าแล้ว ถ้าเป็นจริงอย่างที่ท่านลุงได้บอกมา ร่างกายของเขาก็หายดีจนเกือบหมด ดังนั้นตอนนี้เขาควรจะฟื้นขึ้นมาได้แล้ว เขาย่อมสัมผัสได้ถึงความเป็นกังวลของพวกเรา แต่เขาก็ยังไม่ฟื้นขึ้นมา นั่นย่อมหมายความว่าพวกเรายังทำการฟื้นคืนชีพไม่เสร็จสมบูรณ์ การโจมตีครั้งสุดท้ายของปีปีตง เป็นการโจมตีเพื่อทำลายจิตวิญญาณของเขา สำหรับพระเจ้าแล้ว มันคือจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ในการต่อสู้ในตอนนั้น ปีปีตงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างเห็นได้ชัด แต่สำหรับพี่ เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสมากกว่า จนถูกสังหาร เป็นไปได้ว่าปีปีตงได้ทำลายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาแล้ว สำหรับพระเจ้าการทำลายหัวใจไม่สามารถสังหารเขาได้ แต่การทำลายจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ย่อมสามารถ เมื่อพูดมาถึงจุดนี้เสี่ยวอู่ก็ไม่สามารถพูดต่อได้ เป็นไปไม่ได้ไม่มีทาง ถังเฮ่าตะโกนออกมาอย่างไม่ค่อยพอใจหลังจากได้ยินคำพูดของเสี่ยวอู่ ก่อนจะเอ่ยตอบว่า เสี่ยวซานยังมีชีวิตอยู่ เจ้าไม่เห็นไม่ได้ยินอย่างนั้นหรือ เขากำลังหายใจ และหัวใจก็เต้นเป็นจังหวะ ลูกชายของข้ายังไม่ตาย เขายังมีชีวิตอยู่ เสี่ยวซานตื่นขึ้นมา แล้วบอกกับทุกคนว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่ ขณะที่ถังเฮ่าพูดก็มีน้ำตาไหลรินออกมา ทั้งชีวิตของเขา วันนี้เป็นวันที่น้ำตาของเขาไหลออกมามากที่สุด ยิ่งมีความหวังมากเพียงใด เมื่อไม่สมหวังก็ยิ่งเสียใจมากเท่านั้น เป็นเวลาเกือบสองวันเต็มที่พวกเขาสามารถฟื้นฟูร่างกายของถังซานให้กลับมาได้ แต่คำพูดของเสี่ยวอูก็เหมือนกับสายฟ้าที่ฟาดฟันลงมาที่พวกเขาโดยตรง พวกเขาไม่สามารถยอมรับความจริงนี้ได้ อย่างไรก็ตามทุกคนต่างรู้ดีว่าเสี่ยวอู่เข้าใจถังซานมากที่สุด เพราะนางอยู่กับเขาตลอดเวลา ถ้าเสี่ยวอู่พูดเช่นนี้ย่อมแสดงว่าถังซานคงต้อง บรรยากาศภายในห้องโถงเงียบลง ทุกคนกำลังมองไปที่ถังซานที่กำลังหายใจ หัวใจของเขาเต้นเป็นจังหวะ บาดแผลทั้งหมดก็หายเป็นปกติ พวกเขายังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของพระเจ้าที่อยู่บนตัวของถังซาน อย่างไรก็ตามเขายังคงนอนนิ่งอยู่ที่นั่น ไม่มีสัญญาณใดๆบ่งบอกว่าเขาจะตื่นขึ้นมา ความเศร้าเริ่มเข้ามาแทนที่ความหวังของทุกคนที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านี้ พวกเขาพยายามอย่างเต็มที่แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ การโจมตีครั้งสุดท้ายของปีปีตงสามารถทำลายพระเจ้าที่กล้าหาญที่สุดได้อย่างนั้นหรือ หากพวกเขาฟื้นคืนชีพให้กับมนุษย์ เพียงอาศัยแสงพระเจ้าฟื้นคืนชีพก็ย่อมปลุกจิตวิญญาณให้ตื่นได้ แต่ถังซานไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นพระเจ้า และจิตวิญญาณของเขาก็ไม่ใช่สิ่งที่เทพอาหารหรือเทพธิดาเก้าสีจะสามารถปลุกขึ้นมาใหม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น พระเจ้าทั้งสององค์นี้ยังไม่สามารถทนได้จนถึงขั้นตอนสุดท้ายของการฟื้นฟูร่างกายของถังซาน ในเวลานี้ทุกคนต่างรู้สึกถึงความสิ้นหวัง ภายในใจของพวกเขาสูญเสียความหวังสุดท้ายไปหมดแล้ว อย่าลืมนะครับ ดื่มกาแฟต้องกาแฟพระจันทร์ยิ้ม หอมอร่อยดีต่อสุขภาพ เสี่ยวเอ้อคอนเฟิร์ม จากนั้นร่างกายของถังซานก็เริ่มสั่นอย่างรุนแรง ดึงดูดความสนใจของผู้คน ถังเฮ่ากอดลูกชายไว้แน่น พร้อมอธิษฐานอยู่ในใจ หากเขาสามารถเอาชีวิตของตัวเองแลกกับจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของลูกชายได้ เขาก็ยินดีที่จะทำ จู่ๆทุกคนที่อยู่ในห้องโถงก็รู้สึกหายใจไม่ออกขึ้นมาทันที พวกเขาหายใจด้วยความยากลำบาก รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด สภาพแวดล้อมเริ่มเปลี่ยนไป ราวกับว่าเป็นภาพลวงตาที่ไร้ตัวตน สีคราม มันคือแสงสีครามขนาดใหญ่ แม้ว่าพวกเขาจะถูกกักขังอยู่ในห้องโถงที่ปิดสนิท แต่สิ่งที่พวกเขามองเห็นคือพื้นที่สีครามบริสุทธิ์อันกว้างใหญ่ไพศาล ราวกับว่ากำลังยืนอยู่ในส่วนลึกที่สุดของมหาสมุทร จากนั้นภาพประหลาดก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน พวกเขาเห็นถังซาน ถังซานที่ทั่วทั้งตัวเป็นสีคราม ซึ่งเสี่ยวเอ้อจะขอเรียกว่าถังซานสีครามนะครับ ถังซานสีครามค่อยๆก้าวออกจากกลุ่มแสงสีครามอันกว้างใหญ่ไร้ขอบเขต พร้อมกับการแสดงออกบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น แล้วมองไปยังทุกคนแต่ไม่ได้เอ่ยคำพูดใดๆออกมา มีเพียงเสียงฝีเท้า เมื่อถังซานเข้าใกล้มามากขึ้น ทุกคนก็เข้าใจแล้วว่า ความรู้สึกหายใจไม่ออกก่อนหน้านี้ เป็นเพราะแรงกดดันจากจิตวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขา ผู้คนต่างจ้องมองไปที่ภาพเงาสีครามที่เดินผ่านหน้าพวกเขาไป แล้วเข้าไปในร่างกายของถังซานที่อยู่ในอ้อมกอดของถังเฮ่า ต่อมามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นดังตูม ถังเฮ่ารู้สึกว่าร่างกายของตัวเองเหมือนถูกโจมตีด้วยพลังที่มองไม่เห็น ทันใดนั้นถังซานลอยออกจากอ้อมแขนของถังเฮ่า จากเดิมที่นอนราบ ตอนนี้ลุกขึ้นยืน ลอยอยู่กลางอากาศของห้องโถง จุดแสงสีขาวเล็กๆก็หายไปในพริบตา ไม่ว่าจะเป็นใคร ถังเฮ่า อาจารย์ใหญ่ เสี่ยวอู ทุกคนที่อยู่ในห้องโถง หรือเหล่าทหารยังคงสวดอธิษฐานให้กับถังซานต่อไป พวกเขาต่างอธิษฐานอยู่ภายในใจ และในที่สุดก็มีเสียงที่ทุกคนอยากได้ยินมากที่สุดดังขึ้นมาว่า ข้ากลับมาแล้ว เรื่องราวเหตุการณ์ต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรอดใจรอรับฟังได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยวเอ้อขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ